สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องทักทายพี่น้องครับยามเช้าๆสายๆอยู่ที่บ้านพักครับวันนี้วันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพี่น้องครับโอ้ยบักนาวเพิ่นเนาะสอนบักนาวแดดอีกแล้วมื้อนี้โอ้ยอากาศบ้านพักครับบรรยากาศบ้านพักวันนี้แม่โดมไปธุระครับมื้อนี้แล้วเพิ่นไปกาฬสินธุ์บ่ไปแต่เช้าเลยให้ผมเช็ครถมาให้เมื่อคืนครับครูเอ๋เปิดร้านแล้วนะครับเปิดร้านแล้วผมกำลังซักผ้าอยู่ต้องหันนะเอ๊ะอย่างนี้ครับหมูเพื่อนหรอบ่เหลือหลายบ่หรือมันเหลือส่ำนี้บ่หมูเมื่อคืนครับไปเบิ่งผ้าครับพี่น้องซักผ้าซักผ้าน้ำเต็มไปนี่น้ำยังไม่เต็มปั่นไปแล้วรอบหนึ่งปั่นอีกสองรอบแล้วค่อยปั่นแห้งน้ำเงินยังไม่ออกจากโรงจอดรถเลยครับว่าแต่อาบน้ำแล้วนี่แม่โดมไม่อยู่นะครับไปธุระร้านผู้เอเปิดแล้วพี่น้องครับเห็นปกไว้สิบ่แม่นปิดเด้กันแมงกันฝุ่นตกใส่หัวรถผ่านไปผ่านมาหลายผู้เอเพิ่นสะอาดแท้เด้แม่พี่น้องเวลาเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดหยังเบิ่งติล่ะเพิ่นสิปกไว้นี่อากาศหน้าบ้านบ้านพักโอ้ยลมเย็นสบาย <coughs> นี่ครับยังไม่ได้ออกไปยังไม่ได้ออกไปโดมนะครับเฮ็ดเวียกก่อนวันนี้บ่ได้ออกไปง่ายก็เลยถ่ายคลิปทักทายพี่น้องอยู่บ้านพักนี่ล่ะเนาะพี่น้องสิเบิ่งคือเก่าล่ะพาเบิ่งโอ้ยวัตถุดิบเพิ่นแช่เย็นอย่างดีนะเครื่องจำปาเด้พี่น้องต้องฟ้าวปิดมีทอดหมูครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศอยู่บ้านพักมื้อนี้บ่มีหยังหลายนะพี่น้อง เมื่อคืนก็ นับกิน เลี้ยงงานวันเกิด นะครับ พี่บาสนะครับเมื่อคืนนั่งกินนำกันเนี่ยโอ้อบอุ่นแรงเมื่อคืนน่ะขอบคุณ พี่หมอนุ้ยนะครับกับ พี่สอทะเบียนนะครับ มา นับมาโฮมแล้วก็ ซื้อของมา ฝากมาต้อนเมื่อคืนโอ้สุดยอดอบอุ่นอีหลี แล้วก็นั่งม่วนกันจนฮอดดึกฮอดดื่นประมาณห้าทุ่มเมื่อคืน จั่งค่อยแยกย้ายนะครับ บรรยากาศ เบิ่งน้ำบ่ อันนี้อะไรเนี่ย หน่อไม้
น้ำเด้อ
ฮะเบิ่งแล้วไปเบิ่งอยู่
เปิดน้ำไว้เด้อ
มันบ่เต็มง่ายดอก น้ำมันค่อย ได้แล้ว อีกจักหน่อย เปิดเลยก็ได้ แช่ไว้ก่อน แช่แช่ไว้ ทีนั้นก็เต็มพอดี น้ำยาปรับผ้านุ่ม โอ้ซักผ้าก็มีพี่น้องเสื้อผ้าละหลายแล้ว หมดพอดี สิได้ซื้อใหม่ หมดพอดี ทิ้งขยะ
ไปหาทายตลาดนัดพุ่น
อันไหน บ่ไปดอกคร้าน เดี๋ยวจักหน่อยสิออกไปโดมอยู่ ซักผ้าแล้วก่อน ตอนแรกว่าสิออกไปแล้วโอ๊ยซักผ้าให้มันแล้วก่อนจั่งค่อยออกไป เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังให้มันแล้ว ไปทีเดียวเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็เลยทักทายพี่น้องยามเช้าที่ที่ บ้านพักเนี่ยแหละ แล้วค่อยออกไปเทื่อเดียว แล้วก็สิปั่นตากตั่วบัดนี้ ปั่นแล้วก็ตาก ปิดปิดน้ำก่อนพี่น้อง ปิดน้ำ ปิดน้ำที่ก๊อก นี่แหละพี่น้อง โอเค เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับฝากกดไลก์กดแชร์ กด Subscribe ครับ กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official อู้ยหมูทอด มาเด้อพี่น้องผู้ใดอยากมาชิมครับ ร้านส้มตำพาเพลิน ของกูเอนะครับพี่น้อง มาอุดหนุนได้ครับ ตอนนี้บ่มีหยังหลายครับทักทายพี่น้อง เบิ่งลม ลมแรงมื้อนี้ ลมแรงมากเลยอะ โอเคพี่น้องครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามครับ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงเชียร์แรงใจพี่น้องเฝ้าระวังระมัดระวังติดตามข่าวสารแหน่เด้อครับเด้อ ด้วยความห่วงใย โอเคครับพ้อกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ